เย้ วันนี้เรามาคุยเรื่อง ห้า เทคนิคครับ การสร้างแบรนด์บน Facebook สวัสดีครับ ผม Tikky Digital Club นะครับ วันนี้เรามาคุยเรื่อง ห้า เทคนิคการสร้างแบรนด์บน Facebook นะครับ หลายๆ คนเนี่ยต้องการสร้างตัวตนเนาะ หรือว่าทำเป็น personal branding เพื่อให้คนรู้จักบนโลกออนไลน์นะครับ โดยเฉพาะ Facebook นะฮะ วันนี้ผมมี ห้า เทคนิค คนที่ต้องการสร้าง personal branding ควรจะนำไปใช้นะครับ ข้อที่ หนึ่ง ครับ คุณควรจะโฟกัสเรื่องที่คุณจะให้ข้อมูลเนี่ยเพียงแค่เรื่องเดียวครับ ไม่จำเป็นต้องให้หลากหลาย อย่างเช่นผมให้เรื่องของการตลาดออนไลน์ เราก็โฟกัสแค่เรื่องของการตลาดออนไลน์ข้อเดียวครับ หากวันนี้คุณต้องการเน้นในเรื่องของการให้ธุรกิจเรื่องของสปา คุณอาจจะให้ข้อมูลเกี่ยวเรื่องของสปาและข้อมูลแวดล้อมได้ แต่ไม่ควรให้หลาย ๆ เรื่องในเพจนะครับ ข้อที่สองครับ เราจะต้องเน้นคอนเทนต์ที่เป็นลักษณะของการให้นะครับ ในข้อที่ สอง จะต้องเน้นการให้เท่านั้นนะครับ เป็นการแนะนำนะครับ เป็นเหมือนให้คำปรึกษา เป็นเหมือนการให้ความรู้ให้เขาเปลี่ยนพฤติกรรม ต้องเน้นหลักการให้เท่านั้น เพราะว่าหลักการบนโลกออนไลน์ วันนี้ถ้าคุณไม่ให้อะไรใครก่อน ไม่มีทางให้คุณจะได้อะไรจากใครเหมือนกันนะครับ ข้อที่สามเนี่ยเป็นเรื่องของคอนเทนต์นะฮะที่สอดคล้องจากข้อที่ หนึ่ง และข้อที่สองนะครับ คุณจะต้องเป็นคอนเทนต์ที่มีความสอดคล้องกัน การที่เราจะทำข้อ สาม ได้ดี คุณจะต้องมีการวางแผนเรื่องคอนเทนต์ที่คุณจะพูดก่อน ข้อที่สี่ครับ เน้นความสม่ำเสมอ เมื่อเรามีข้อมูลทุกอย่างแล้วเรามีการวางแผนนะครับ เราจะต้องทำอย่างสม่ำเสมอ อย่าเด็ดขาดนะครับทำเดือนนี้อีก สอง เดือนหยุด ผมบอกได้เลยว่า Facebook ไม่ชอบสิ่งเหล่านี้นะครับ Facebook เนี่ยอัลกอริทึมต้องการให้เราทำสม่ำเสมอทำสื่อที่ดีมีประโยชน์มีคุณค่ากับผู้คน เพราะมันคือโซเชียลนะครับ และที่สำคัญอีกอย่างหนึ่ง Facebook เองเนี่ยถ้าเกิดว่าโพสต์ไหนที่มี engagement ดี โพสต์ไหนที่มีคนสนใจเยอะ มันก็จะนำส่งให้กับเราดี ส่วนข้อที่ ห้า เมื่อเราทำหนึ่งถึงสี่แล้ว ข้อที่ห้าเนี่ยจะเป็นเรื่องของการยิง ad โฆษณาเพื่อเพิ่มปริมาณครับ เรามีคอนเทนต์ที่ดี เรามีข้อมูลที่ดี เรามีการนำเสนอข้อมูลอย่างสม่ำเสมอ การที่เราจะยิง ad โฆษณาหมายความว่าเป็นการนำข้อมูลที่ดีไปให้กับบุคคลที่ตรงตามกลุ่มเป้าหมาย พูดง่ายๆ ผมใช้คำว่าติดเทอร์โบเนาะสำหรับเพจใหม่ๆเนี่ยอาจจะมียอดไลค์ไม่เยอะ ถ้าเรามีการยิงโฆษณาเพิ่มเติม และข้อมูลเราดีคอนเทนต์เราดี คนกลุ่มนี้ก็จะกลับมาที่เพจของเรา และช่วยกดไลค์กดแชร์ มันคือฐานลูกค้ากลุ่มแรกของเราอะครับ ลองนำไปใช้กันดูนะครับ แต่อย่าลืมวางแผนนะครับ เพราะว่าแต่ละคอนเทนต์ต่างๆ ต้องมีการวางแผนก่อน ไม่ใช่วันนี้นึกอะไรเราก็มาพูดเรื่องนี้ เพราะงั้นในเพจเราก็จะไม่เกิดความเชื่อมโยงหรือความสอดคล้องของคอนเทนต์นะครับ และก็หากใครที่กำลังเริ่มต้นทำการตลาดเบื้องต้น ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของ ไลน์ โอ เอ Facebook Ad Google Ad นะครับ ยังไงทักไปที่ ไลน์ แอท ที ที ห้าห้า นะครับ ผมและทีมงานยินดีจะส่งคลิปพื้นฐานให้กับพวกเรา และหากใครติดตามผ่าน YouTube แล้วก็ Facebook อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในเรื่องของการตลาดออนไลน์แบบนี้นะครับ แล้วฝากไว้ครับ เจอกันคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ